ช่วงแดดเปรี้ยงๆที่แผดเผาลงมา พรานสองคนที่มุ่งหน้าเดินลึกเข้าป่าไปยังจุดหมายของตนเองก็พอดีไปจ้าเอ๋กันอยู่ระหว่างทางทั้งสองอยู่คนละหมู่บ้านและเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแม้ว่าจะไม่ได้เจอกันมานานร่วม20 ปีจนแก่เฒ่าแต่ทั้งสองก็ไม่มีวันที่จะลืมกันและกันได้ปืนยาวคู่กายในมือของทั้งสองก็ระเบิดตูมขึ้นพร้อมๆกันและโดยความชำนาญกระสุนก็พุ่งเข้าประทะกับร่างของทั้งสองจนหงายหลังผึ่งด้วยกันทั้งคู่ตาพุธถูกกระสุนเข้าที่หัวไหล่ขวาเลือดอาบส่วนตาเย็นก็ถูกยิงเข้าที่ช่วงท้องเลือดสาดเช่นกันเมื่อรู้สึกเจ็บปวดต่างก็ต้องหาทางเอาตัวให้รอดตายกันไปก่อนจะให้ไปพุ่งกระโจนชกต่อยทิ่มแทงกันเหมือนสมัยหนุ่มๆคงจะไม่ไหวมีแต่จะยิงกันให้ตายไปข้างนั่นแหละเท่าที่จะทำได้ในตอนนี้แต่เมื่อเห็นว่าตนเองนั้นอาการหนักทั้งคู่ก็ต้องยุติกันไว้ก่อนตาพุธแกรีบเอาตัวเองกระเสือกกระสนไปจนถึงนั่งห้างที่เคยทำไว้ไม่ไกล รีบปีนขึ้นไปเพราะรู้ดีว่ากลิ่นคาวเลือดอาจจะทำให้ตนเองตกอยู่ในอันตรายได้ บาดแผลที่หัวไหล่ไม่หนักหนาอะไรเพราะแกเคยถูกตาเย็นจ้วงแทงมาครั้งหนึ่งแล้วเมื่อสมัยหนุ่มๆ แกใช้สมุนไพรที่บดและพกใส่ย่ามไว้เอามาปิดบาดแผลเอาไว้จนเลือดหยุดไหล เดี๋ยวกลับออกไปจากป่าค่อยไปผ่าเอากระสุนออก ตาเย็นเองก็กระเสือกกระสนอยากจะเอาตัวเองออกไปจากป่าให้เร็วที่สุดเพราะเหมือนว่าจะรู้ตัวเองดีว่ากระสุนที่ฝังเข้าไปที่ท้องอาจจะทำให้ตนเองถึงตายได้หากว่าช่วยไม่ทัน แกเดินโซซัดโซเซออกไปได้ร่วมกิโลเมตรก็เป็นเวลาเพียงพอให้สัตว์ร้ายนักล่าที่ได้กลิ่นคาวเลือดตามมาถึงตัวไอ้ลายเสือโคร่งมันไม่ยอมมาเสียเวลากับเหยื่อเมื่อเข้าไปถึงมันก็พุ่งเข้าขย่ำร่างของตาเย็นทันทีแบบไม่ทันตั้งตัวตาเย็นได้แต่ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดก่อนที่จะขาดใจตายในที่สุดเพราะถูกคมเขี้ยวของไอ้ลายนั่นกัดกระชากเข้าที่ลำคอจนเลือดสาดตาพุธเมื่อรอดตายมาได้ก็คิดแค้นตาเย็นเป็นอย่างมากเพราะแต่ไหนแต่ไรแกไม่เคยไปหาเรื่องตาเย็นก่อนแต่กลับเป็นแกที่ต้องถูกตาเย็นทำร้ายจนบาดเจ็บทุกครั้ง และครั้งนี้ก็เช่นกัน ผ่านมา20 กว่าปีคิดว่าจะไม่มีโอกาสได้เจอกันแล้วผืนป่าออกจะกว้างใหญ่แต่โลกมันกลับกลมถ้าเจอกันอีกครั้งคงต้องเล่นกันถึงตายให้จนได้ไม่เช่นนั้นมันก็คงจะไม่ยอมลดลาวาศอกง่ายๆรุ่งเช้าของวันรุ่งขึ้นตาพุธแกก็รีบออกจากป่าโดยไม่ได้ล่าสัตว์ต้องใช้เวลารักษาตัวอยู่เกือบครึ่งเดือนกว่าแผลจะหายสนิท ระหว่างที่แกไม่ได้ออกไปล่าสัตว์ป่าก็ได้ข่าวว่ามีเสือโคร่งออกมาฆ่าคนตายถึงป่าใกล้หมู่บ้าน ยังไม่มีใครสามารถที่จะฆ่ามันได้เพราะว่าพรานหรือแม้แต่ชาวบ้านที่เจอก็ถูกมันฆ่าตายไปแล้วถึง3 คน คนที่วิ่งหนีรอดตายมาได้ก็บอกข่าวกับชาวบ้านให้ระวังตัวกันเอาไว้ให้มาก ทำให้ไม่มีชาวบ้านกล้าเข้าไปหาของป่าอีกเลยยังมีแต่พรานเท่านั้นที่ยังเข้าป่าไปได้แต่ไม่เจอกับมัน ตาพุธถือว่าเป็นพรานรุ่นใหญ่ที่ยังเข้าป่าล่าสัตว์ได้อยู่ มีประสบการณ์มากกว่าใครๆแม้จะเคยล่าเสือมาก่อนแต่นั่นมันก็สมัยหนุ่มๆที่เข้าป่าไปกับพ่อโน่นเมื่อชาวบ้านมาขอความช่วยเหลือแกก็ขอเวลาอีก 2-3 วันเพื่อให้แน่ใจว่าหัวไหล่สามารถประทับปืนยิงได้แล้วช่วงเกือบจะเที่ยงขณะที่ตาพุธนั่งพูดคุยอยู่กับชาวบ้านอยู่ที่หน้าเรือนของตนเอง ก็มีพรานหนุ่ม2 คนเดินหน้าตาตื่นเข้ามา พรานทั้งสองก็บอกว่าได้เข้าป่าไปด้วยกัน3 คนจะได้ช่วยกันระวังตัวจากเสือแต่เมื่อคืนช่วงค่ำพ่อของมันก็มาตามและเรียกให้กลับบ้านเพราะกลัวว่าจะถูกเสือฆ่าตายไปซะก่อนเพื่อนของตนก็ปีนลงจากนั่งห้างไปทิ้งเอาไว้แค่2 คนคล้อยหลังจากที่ลงจากนั่งห้างไปไม่นานตนทั้งสองก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดและหวาดกลัว ดังแว่วออกมาจากป่าฝั่งที่สองพ่อลูกพากันเดินออกไป ทำให้ทั้งสองหวาดกลัวจนไม่กล้าจะลงตามไปดูคิดว่าสองพ่อลูกคงจะเจอกับไอ้ลายเสือโคร่งเขาแล้วพอรุ่งเช้าทั้งสองถึงได้รีบปีนลงจากนั่งห้างตามไปดูได้ก็เห็นว่าเพื่อนของตนถูกเสือฆ่าตายและฉีกเนื้อหนังกินไปจริงๆ ทิ้งร่างที่นอนตาเหลือกถลนเอาไว้เพียงแค่ร่างเดียวแต่กลับไม่เห็นร่างของผู้ที่เป็นพ่อของมันจนเมื่อพรานหนมพ่อของพรานหนุ่มที่ตายเดินเข้ามาพรานหนุ่มทั้งสองก็ตกใจถามว่าพ่อทำไมถึงกลับมาคนเดียวไม่ช่วยลูกชายของตนกลับมาด้วยพรานหนมก็บอกว่าตนอยู่ที่บ้านไม่เคยออกไปไหนมาเลยพอคุยกันไปคุยกันมาถึงได้รู้ว่าลูกชายถูกเสือฆ่าตายไปแล้วยิ่งทำให้พรานหนมรู้สึกโมโห วันที่ตนเข้าป่ากลับไม่เจอกับมันไม่อย่างนั้นคงได้ฆ่ามันตายไปแล้วพรานหนมเป็นพรานรุ่นน้องของตาพุธไม่กี่ปีแต่ก็เป็นพรานเพียงคนเดียวที่มีวิชาอาคมติดตัวอยู่บ้างแถมยังมีกระสุนและลูกตะกัวที่พรานรุ่นเก่าปลุกเสกทิ้งเอาไว้ให้จำนวนหนึ่ง ให้เก็บเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นพรานหนมแกจึงสั่งชาวบ้านหรือแม้แต่พรานทุกคนห้ามเข้าป่าอย่างเด็ดขาดและได้ชวนตาพุธเข้าป่าไปด้วยกันเสียในตอนนี้เลยเพราะคิดว่ายังไงเสียไอ้หลายเสือโคร่งนั่นมันต้องย้อนกลับมากินเหยื่ออีกแน่ แกยังมีเรื่องที่ไม่ได้บอกกับชาวบ้านอีก เมื่อพากันเดินเข้าไปถึงชายป่าพรานหนมถึงได้บอกกับตาพุธว่า ตามที่พรานหนุ่มทั้งสองเล่าให้ฟัง เสือที่ฆ่าลูกชายของตนเองตาย มันน่าจะเป็นเสือสมิง เพราะมันสามารถที่จะแปลงเป็นร่างของตน ไปหลอกล่อเอาลูกชายของตนลงมาจากนั่งห้างกลายเป็นเหยื่อให้กับมันได้ ต้องระมัดระวังตัวกันให้มากขึ้น พรานหนมแบ่งกระสุนอาคมให้ตาพุธไปจำนวนหนึ่ง กับตะกั่วอีก1 เม็ดเอาไว้เป็นเครื่องราง เพราะว่าเลิกใช้ปืนแก๊ปกันมานานแล้ว จึงไม่ได้ใช้ตะกั่วตาพุธแกจึงเอาเม็ดตะกั่วนั่นไปเหน็บพันไว้ที่ชายพก เพราะว่าตนเองไม่มีเครื่องรางของขลังอะไรติดตัวเลย ผิดกับพรานหนม ซึ่งนอกจากจะมีวิชาอาคมแล้ว แกก็ยังมีเครื่องรางของขลังเหน็บเอาไว้ที่เอวด้วย ทั้งสองก็รีบพากันสาวเท้าเข้าไปจนถึงจุดที่พรานหนุ่มทั้งสองบอก ก็ไปเจอกับร่างของลูกชาย นอนตายอยู่อย่างน่าอุจาดดวงตาเบิกถลน แกจึงเอามือไปปิดตาลูกชายไว้ครู่หนึ่ง แล้วก็พร่ำบ่นบริกรรมคาถาอาคมเป่าพรวดพรวดลงไป เอามือลูบปิดดวงตาของศพเบาๆ จนปิดสนิท สร้างความตกตะลึงให้กับตาพุธเป็นอย่างมาก เพราะว่าตั้งแต่เป็นพรานมา แกไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน รวมทั้งเรื่องของเสือสมิงนั่นอีกด้วย ไป พี่พุธ หาไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างอยู่บนต้นไม้ใกล้ๆนี่ละ ไม่เกินเช้าพรุ่งนี้ ยังไงเสียไอ้ลายเสือสมิงนั่น มันต้องโผล่ย้อนกลับมากินอีกแน่ ทั้งสองก็ช่วยกันมัดห้างจนเสร็จก่อนที่ฟ้าจะมืด พรานหนมไม่อยากจะมองลงไปดูร่างลูกชายเลย เพราะนึกเสียใจที่ปล่อยให้ลูกชายเข้ามาตายในป่าแบบนี้ พรานทั้งสองพากันนั่งเงียบไม่พูดไม่คุยอะไรกัน ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนด้วยความมืดและความเงียบ จนฟ้าเริ่มเปิดแสงจันทร์สาดส่องพ้นยอดไม้ลงมา ทั้งสองก็แปลกใจ ว่ามีคนมายืนอยู่ใต้นั่งห้างตั้งแต่เมื่อไร และคนที่โผล่เข้ามานั่นก็คือตาเย็น ที่ยืนชี้หน้าด่าตาพุธเสียงดังลั่น ก่อนที่จะพูดประโยคสุดท้ายว่า ไอ้พุธถ้าเองแน่จริง วันนี้มาสู้กันจนตายไปข้างหนึ่งเลยดีกว่า ตาพุธเองก็ใช่ว่าจะเป็นคนใจเย็น รู้สึกโมโหเดือดดาลตาเย็นมานานแล้ว ครั้งนี้เป็นไงเป็นกันละวะ แกรีบวางปืนปีนลงจากนั่งห้างทันที โดยที่พรานหนมเองแกก็รู้อยู่แล้ว ว่าทั้งสองนั้นไม่ลงรอยกันมานาน ต่างก็ลืมภารกิจที่ตั้งใจจะเข้ามาทำเสียสนิท พอร่างของตาพุธลงไปถึงพื้น ทั้งสองร่างต่างก็พุ่งเข้าปั้มฟัดกันทันที ดูดูไปก็เหมือนคนแก่สองคน ที่ต่างก็ทำอะไรกันได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน แต่ชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น จู่ๆร่างของตาเย็นก็เปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดก่อน ขณะที่กำลังปั้มฟัดกันอยู่ตาพุธกว่าจะรู้ตัวก็ถูกคมเขี้ยวของเสือสมิง ที่เปลี่ยนไปจากร่างของตาเย็น เข้าขย่ำที่ลำคอร้องเสียงหลงด้วยความตกใจ ไอ้ลายเสือสมิงพยายามจะฉีกเนื้อหนังของตาพุธแต่มันกลับไม่ได้ระคายผิวของตาพุธแม้แต่น้อย พรานหนมเมื่อหายตกใจก็รู้ว่าควรจะทำยังไงต่อแกสะพายปืนรีบปีนลงจากนั่งห้างทันทีเพราะอยู่บนนั่งห้างนั่นยิงไม่ถนัดเดี๋ยวจะยิงกันเองเข้าปล่อยให้มันฟัดร่างของตาพุธต่อไปโดยที่พรานหนมคอยหาจังหวะที่จะยิงเสียงตาพุธยังคงร้องขอความช่วยเหลือไม่หยุดไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันก็ผะจากร่างของตาพุธหันขวับพุ่งเข้าใส่พรานหนมที่ย่องเข้าไปทันทีแต่มันก็ยังช้ากว่ากระสุนอาคมของพรานหนมที่ระเบิดตูมเข้าไปที่กลางหน้าอกของมันอย่างจังจนฝังในร่างไอ้ลายเสือสมิงทะลึ่งพรวดขึ้นแหกปากร้องโอกก่อนที่จะหล่นลงไปนอนดิ้นพล่านอยู่ที่พื้นเมื่อรู้ว่าตัวเองทำท่าจะไม่รอดแล้วไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันก็ตะเกียกตะกายเพื่อจะหนีเลือดสดๆยังคงพุ่งออกจากรูกระสุนจนแดงฉานแต่มันก็ตะเกียกตะกายออกไปได้ไม่ไกลก็ถูกตะพุดลุกขึ้นวิ่งไปคว้าเอาปืนจากมือของพรานหนมเข้าไปยิงซ้ำมันเข้าที่หัวจนมันหัวทิ่มลงไปที่พื้นเมื่อสิ้นเสียงปืนไอ้ลายเสือสมิงก็ขาดใจตายคาที่เมื่อฆ่าเสือสมิงตายแล้วพรานหนมจึงบอกกับตะพุดให้ช่วยกันเผาร่างของมันทิ้งเสียเพราะกลัวว่าจะเกิดอาถรรพ์อย่างอื่นตามมาอีกแล้วก็ช่วยกันเผาร่างของลูกชายของตนเองไปด้วยเลยวันรุ่งขึ้นก็เก็บเอาแต่กระดูกกลับออกไปจากป่าตาพุดแกพอจะรู้แล้วว่าตาเย็นคงจะถูกเสือฆ่าตายระหว่างทางและกินเข้าไปแล้วจึงได้เข้าไปสิงสู่อยู่ในร่างของมันจนกลายเป็นเสือสมิงแต่สุดท้ายก็ต้องมาตายด้วยกระสุนอาคมจนได้